อาวุโสนี่ทางสีขาวเหลื่อมนิดๆ
ว่าไงได้ยินไหม
แต่ดูแล้วเสมอกันมา
ด้านไป
ทุกคู่ครับลูกกลมๆมีลมข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้
น้องตีทุ่ม ส่งให้เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองล็อกลงออกมาส่งให้เพื่อนสกิดมาบ่อยนิดนึงเบอร์สิบเก้าว่าไงเบอร์สิบเก้ามองดูเพื่อนส่งให้เบอร์ยี่สิบสองคืนเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสอง
นะครับ
สะดุดล้มก่อนนะครับขาอ่อนแรง เบอร์ห้าสิบห้าฝั่งน้องปิด เบอร์ขึ้นมา โดยเบอร์สิบสาม
ทักทายกันนานๆนะครับเริ่มเกมครึ่งหลังแล้วสนวนมาไงลงนี้มาดงเลือกกำลังตัดลูกแล้วโอ้โหมา
เบอร์สิบหกตัดบอลออกมาก่อนนะครับ
ลูกห้าสิบห้าสิบลูกนี้ ส่งขึ้นหลังสวาย
เก้า
สวาย
สิบเก้าว่าไง
แม่ โอ้โห
มองดูเพื่อนอีกทีเบอร์สี่ชุลมุนกันอยู่ฝั่งแดนของ
กินอะไรมานี่กินแตนหรือเปล่า เสียมาโมโม
เบอร์สิบหก
ตัดลูกนี้อ้าวไปแล้วยี่สิบว่าไงโอ้โหโดนดักทางบอลได้สนวน
เตะที่ทุ่ม
มาอีกแล้วนะครับเป็นระลอกเลย
ลงไป ฝั่งเบอร์สิบหก
สวายโอ้โหดูจังหวะสุดท้ายนะครับเป็นจังหวะขาด
เบอร์สิบหก ให้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้ามองดูเพื่อนเตะเบาๆล็อกลงออกมาโดนสกัดออก
ดูเพื่อนด้วย
เบอร์สิบ กลางสนาม
ดูเพื่อนด้วยครับมาจะอยู่ไหนแพทย์สนาม
เก้าว่าไงครับ นายส่งส่งไปให้ด้านข้างเบอร์ยี่สิบสองเบอร์สองได้ยิงโอ้โห มันหลังไปนะครับไม่ตรงกรอบเท่าไร
สุภโชคจงคง
เข้าหน้าต่างแทน ได้ตั้งเตะจากหน้าประตูฝั่งหมู่สิบหก สาประตูก็กายนาคดินนะครับ
สำหรับรายชื่อนะครับ ทุกทุกทีมนะครับ
ด้านข้างไป
ขอร้อง ให้เขียนเอาไม่ต้องเซ็นนะครับ เพราะเซ็นมานี่ผมอ่านไม่ออก
น้องปิดได้ทุ่มอีกครั้ง
สิทธิประโยชน์ของท่านเองนะครับ
ยิงหน้าประตูอย่างเดียวนะครับอาศัยจังหวะช่วงชุลมุน ทุ่มโดยเบอร์สี่ ทุ่มเข้าไป ผู้รักษาประตูมาด้าน
ส่งลูกนี้มานะครับไป
ด้านขวาไปนะครับ
ผู้ตัดสินยกธงสะบัดธงแล้ว
ได้เตะมุม เบอร์สี่นะครับ
จะเป็นลูกทุ่มของฝั่งสนวนเปิดเกมมาก็ลุกเลยนะครับสำหรับสนวน
เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีอะไรต้องคิดแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่ก็ถือว่า
โอ้โห
เกมยังแบบ
ช่วงชุลมุนจริงๆนะครับ
balance กันนะสิบสิบนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ตกบอลลูกนี้ก็
นำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ถึงมือผู้รักษาประตูนะครับ
สีเขียวนะครับ
สี่สิบสี่ ของสนวนนะครับ ส่งลูกนี้ได้เข้าบอลอยู่ดึงลูกกลับคืนหลังส่งมาให้เพื่อนอ้าวห้าสิบสองของสวายลูกนี้
ได้ตลอด ครึ่งละสิบห้านาที
โอ้โห โอ้โหแก้วหัวแหวนของท่านเฉียดสีสวย
เสียบอลนะครับ
สมชัย
ไม่ใช่เล่น
ไอ้สมชัยสมาคมเหรอ
เคลียร์ให้เพื่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่น
คิดเธอได้ท่านสมรส
เปลี่ยนได้ตลอดแล้วครับ
เออท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ท่านบอกว่าสี่สิบสี่นี่หัวแก้วหัวแหวนนะ สัตว์แล้วมาสเตลโอ้โห
ให้เพื่อนเบอร์สิบเก้าไปกลาง
สมาเซฟเอายังได้อยู่แม่เอา
โอ้ลงกันอยู่
เบอร์ยี่สิบห้านะครับนี่ตัวอันตรายของสวายอีกตัวหนึ่งนี่โอ้โหล็อกลงนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของสนวน
ครับ ข้างไป เล็งไปหน้าประตูนะครับเบอร์สี่ว่าไงได้ยิงอีกรอบไหม ประตูไม่ออกมาเลยนะครับยืนเป้าอยู่นะครับ
สนวนชุดสีขาวนะครับสำหรับสวายชุดสีแดง
รอบอลมาหาอย่างเดียว
มีมะม่วงแก้ว กับมะม่วงกวนมาลูกนี้แย่งกันทำเอาว่าไงเบอร์สิบสี่โอ้โหยังได้อยู่โอ้โดนบังบอลเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดลากเลยเองยกบอลลูกนี้ข้ามฟากไปทางขวาโอ้
ทุ่มเลย
ไม่มีเพื่อนติดตามไปนะครับลูกออกข้าง
ดูปัดออก
ผมมาเล่นเร็วเลยนะครับสวายลำเลียงบอลขึ้นมายังไม่ผ่านผู้เล่นของสนวนสนวนยกบอลลูกนี้ข้ามหัวมาแล้วว่าไง
ไปเลย
ไล่จี้วิติเดชท่าไปนี้ออกไปก่อน
ลุ้น
เอายัง
ผ่านหน้าประตู
ลูกยังไม่ออกอีก
ออกด้านหลัง
แม่ ยังคุมบอลอยู่ลูกนี้สี่สิบห้า
ประตูนะครับ ทางเบอร์สิบหก
สี่สิบโอ้โหกะว่าจะเตะอัดแม่
ไปบน ทุ่มครับ
เป็นลูกออกข้างไปนะครับเป็นลูกทุ่มของสนวนกินแดงไปเรื่อยๆสี่สิบสี่หัวแก้วหัวแหวนของทัชเชีย
ทุ่ม มา เป็น
บอกว่า
น้องติดสกัดออก
แม่
ลูกทุ่มของริมเส้น
ภาคประมาณ สามเที่ยวของ
น้องติดสกัดแย่ด้านหน้า
ท่านเชียร์นี่ เบียมจะมาประมาณสามขวด
เตะทุ่มบอลไปนอกนั่น
เฉาะตามช่องไปแล้วนะครับสิบสี่สิบสี่สบายเมจิลูกนี้เทชาบันนี้แม่สไลด์บอลแม่นซะด้วย
เบอร์สี่ว่าไงเบอร์สี่ไปแล้วครับ ออกด้านหลังไป
โอ้โห แม่จังหวะสุดท้ายจังหวะขาดเหมือนนิ้วผูมาเกินเลยแม่ สไลด์บอลลูกนี้
ลงตั้งเตะจากหน้าประตูนะ
แม่นจริงๆเลยนะครับอยู่ที่ตัวบอล
เบอร์ห้าสิบห้าดัก
สวายแล้ว
เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เตะเลยครับเบอร์สี่ว่าไงเบอร์สี่ปิด
จังหวะเดียวลูกนี้ต้องมองออกมาเลยนะครับไม่มีอะไรต้องคิดหนักแล้ว
ปิดสิบสี่
ส่งลูกตามช่องไป
วนลุมสามหนึ่งยังไม่ได้นะครับ
เดาะลูกนี้ไปตามช่องให้สิบห้าสิบห้านี่ถือว่าเป็นตัวอันตรายของสวายเลยนะครับ
เบอร์สี่สมรักบุญพ่วงนะครับ
อ่า สิบสาม
น้องปิดได้ทุ่มอีกครั้ง
ได้ทำเกมต่อเนื่องเลยนะครับสวายนี่บุกเป็นระลอก
โดนเปลี่ยนมาหน้าประตูเบอร์ยี่สิบสอง ถึงเบอร์ยี่สิบสองไหม
แย่บอลตามช่องอ้าวเบอร์หกยังได้ครองบอลอยู่แย่ลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของสวายยี่สิบหก
ยังไม่ได้ยิงครับยังไม่มีโอกาส ลูกทุ่มอีกครั้ง
กฤษดาพันแก่น
พุ่งไปหน้า
ไปแล้วนะครับแม่สวายยังได้ของบอลอีกเบียดบางบอลลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายมันยังมาตกอยู่ที่สวายอีกแม
โอ้ย ยิงอีกโอ้โห คว้าหาลูกไม่เจอครับผู้รักษาประตู
่โอ้โห วัดสัตว์ตรงนี้มาจังหวะสุดท้ายเป็นลูกทับบอลออกครับโอ้
ให้ลุ้นตลอดเลยนะครับ
เข้าโรงพยาบาลหนูมันมือ
ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกตั้งแต่จากหน้าประตูขึ้นมานะครับของสนวน
ตั้งแต่จากหน้าประตูนะครับฝั่งเบอร์สิบหก
สัตว์ลูกนี้โด่งมาเลยข้ามมา
ยกขึ้นมา เบอร์สิบหกดับบอลไม่ได้
อาจจะฝากให้กับยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นี่
เบอร์ เบอร์ยี่สิบแปดมาแล้วครับ ยังมาเรื่อยๆ
โดนทางสวายสกัดออก
ไปหน้าประตูถึงเขตหน้าประตูโดนเบอร์สิบสี่ของหลวงพ่อกิจสกัดออกด้านข้างไป
เป็นลูกทุ่มทุ่มไปแล้ว กินแดนไปเรื่อยนะครับทุ่มไปถึงเขตแดนของ
เบอร์สิบหกได้ทุ่มเบอร์สามสิบแปด
ในฝั่งฝั่งสนวน อย่างได้ยกลูกนี้ไปไม่รู้กันนะลูกนี้โอ้โห
ทุ่มมาหน้าประตูเบอร์สิบสี่ว่าไง โอ้โห
ยังไม่ได้สปีดเลย
สามประตูคว้าไม่ได้ครับ
ส่งมาก่อนแล้วนะครับ
เตะขึ้นมา ไม่มีเพื่อนไม่เห็นเพื่อนจะออกด้านข้างดีกว่า
ประตูส่งลูกโมงลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ยังอยู่หน้าประตู ยังได้ของบอลเบอร์ห้าสิบของสนวนซัดลูกนี้โอ้โห
ไปทุ่ม
แม่ลูกมันเบาเกินไป
ทุ่มมาเบอร์ให้เบอร์ยี่สิบเอ็ดไม่ถึง
แต่ก็ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับสองทีม
เบอร์ยี่สิบเจ็ด
อย่าไปบุกเพลินเสียล่ะ <laughs> โอกาสอย่างลูกกลมๆมีลมข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้สัตว์จังหวะเดียวลูกก็มาไม่ ส่งคืนหลังมาสนวนยังได้ครองบอลเบอร์หกยกลูกนี้ก็ไม่ผ่านผู้เล่นสวาย จ่ายตามช่องง่ายๆสิบสี่ส่งให้สิบสาม
เอาประตูทุ่ม เตะมาริมเส้นไปมา
สิบสามยกโอ้โห
น้องกิจสกัดขึ้นมาได้
นึกว่าสนามสูงไง
น้องกิจเบอร์เบอร์เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าว่าไงมองดูเพื่อนไม่เจอ
แต่ลูกนี้ เล่นซะแรงเลย
ออกด้านข้าง
ออกหลังไปตั้งแต่จะหน้าประตูขึ้นมา
กฤษดา
ในฝากฝั่งของสนวน
กฤษดาหรือกฤษดา
ดูลีลาท่าทาง
สนได้ทุ่ม
กฤษดา
อาการการเล่นของลูกหลานของเรา แต่ละชุมชนนี่บอกได้เลยว่า perfect
เบอร์น้องกิจ ถึงเบอร์
สนาหรือสดา
ถึงเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้ามองดูเพื่อน
โดยเฉพาะลีลาฟุตบอลนะ
ส่งให้เพื่อนถึงหรือเปล่า
ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะ basic บอลขั้นพื้นฐานนี่บอกได้เลยว่าพวกเรานี่ซื้อไปเรียกอาจารย์ส่งคืนหลังสนวน
บอลออกด้านข้างไป ติดได้ทุ่ม ทุ่มไปตรงกลางว่าไงนะครับโอ้
มันไม่วิ่ง
สิบเก้ายกลูกนี้ไปอ้าวแม่ลูกนี้อ้าวโอ้ก็ยังโชคดีนะครับเบอร์หนึ่งประกาศหลังครั้งสุดท้ายยังได้อยู่แม่เบียดบางลูกนี้ห้าสิบห้าว่าไง
ฮะ พลาดเผลอทีเดียวเลยครับผู้รักษาประตู ไม่แน่ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นได้
แต่มันไม่วิ่ง
โอ้โห
ไปหนูไปเคลียร์ตัวแต่ไป
ต้องตัดฟาวเลยนะครับลูกนี้แม่เกือบไปแล้วนะครับ
เดิน ยิงอีกทีโอ้โห
เกือบจะสร้าง
มันยืนเฉยมัน
ไปเป็นเท้า
งานหนักให้กับเพื่อน
บอล มันไม่ค่อยวิ่ง
ประการหลังแล้วนะครับเมื่อกี้
เวลาครึ่งแรกนะครับผม
<laughs> สำหรับเบอร์หนึ่ง
น้องกิจก็นำหลวงไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เออเป่าไปเถอะทางนู้นอ่ะ
ถูกไหมเบอร์เนี่ย
<laughs> ไปเป่าแล้ววนวายขายประแดกหมดเลยเนี่ย
เองวิ่งหน้าเต็มเอง อาชีพเอง
ส่งลงมาสนวนลูกนี้มา เอาว่าอย่าให้เพื่อนวิ่งก็ยังติดเล่นอ้าวสนวนยังได้บอลเบียดได้บอลซัดลงนี้โอ้โห
ทุ่มไป เลยนะครับผม
แม่ โอ้โห ภาษาพระเขาเรียกว่าประมาโทวัจโนปะทัง
เป็นยุวชนนะครับผม ผู้
เขาว่าประมาทในหนทางแห่งการเสียประตู
ผู้ที่ ผู้ที่ห้าของวันนี้นะครับ
ว่า ปล่อยแบบนี้
ก็เตรียมพร้อมข้างสนามไว้นะครับส่งรายชื่อไว้เลย
โอกาสจะน้ำตาตกในมีมากนะครับ
ไพบึงหมู่แปดกับไพบึงหมู่สิบห้านะครับยุวชนนะครับผม
สวาย
ศึกสายเลือดอีกแล้วนะครับคู่นี้
ตามรูปเกมเนี่ยสวายนี่เป็นต่อนิดๆนะครับ ส่งคืนหลังให้เพื่อน
ผู้จัดการทีมก็ส่งรายชื่อไว้ได้เลยนะครับ
ยกบอลมาได้ให้ครับแม่ดาวไปดีส่งให้ครับมา
ไปไปเลยไปโน่นไปกรรมการเลยไป
ยี่สิบสี่ช่องบอลลูกนี้มาให้สิบห้าสิบมาก็ไม่ผ่านผู้เล่นของสนวน
ไปวิ่งไปเลย โดมเต็ม
อ่ายังเป็นลูกทุ่มมาเองนะสิบห้าล็อกหนึ่งล็อกสองผ่านมาแล้วเร็วจริง รถด่วนเก้าเก้าแม่กลองว่าซัดลูกนี้มาแล้วสิบสองโอ้ แม่โอ้โหเนี่ย ยังได้โยสิบสาม ยกบอลลูกนี้ให้เพื่อนซัดเลยโอ้โห ปัดเลยสุดมือเอ้ายังไม่ออกเลยสี่สิบเอ็ดของสนวนนี่ต้องชอบบอลออกข้างออกหลังไปเลยปล่อยไว้อันตราย โอ้โห danger area เขตแดนอันตราย โอ้โห แม่ผัดกันลุกผัดกันรำไม่โคตรมันเลยว่ะ <laughs> พอวิเชียน
คู่ต่อไปนะครับ
สุภาพเหรอ
ก็เตรียมพร้อมไว้เลย ไพบึงหมู่แปดกับไพบึงหมู่สิบห้า
โอ้ โอ้ พอวิเชียนบอกว่าภาคให้สลายชนะใหญ่สองลังเออโอ้โห
ใครชนะก็ไพบึงหมู่แปดก็ชนะ
พ่อเอามาพ่อ วิเชียนอยู่ไหน อะไร ลังอะไรอะพ่อวิเชียน ลังเปล่าเหรอ